เฮ้ยอะไรวะเนี่ยยังกับเขาวงกตแน่ ในที่สุดฉันก็จะได้อีกตัวหนึ่งแล้ว รีบโปรเถอะขอให้นี่เป็นทางออกเถอะ เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ย ยังไม่จบอีกเหรอ เฮ้ยนี่มันอะไร Don't go is just what me คืออะไรอะ คือ ถ้าอธิบายนะก็คือเหมือนเขาบอกว่า ขยับไปนะมันจะไม่ดีแต่มันก็มีคนมาขีดแก้ไว้บอกว่า ไปเถอะมันจะดี เฮ้ยอะไรวะเนี่ยยังไม่อยากจะเอ๊ะอะไรเนี่ย โอ้โห ไอ้ นี่มัน นี่นั่นมันตกยาวเลยเนี่ย โอ้โหโคตรกว้างอะ โอ้ยถ้าเกิดมีตัวสีชมพูโหยมาแล้วก็ ฉันจะยกให้ว่ามันเป็นลิงอุรังตัง <laughs> อะไรวะเนี่ย เฮ้ย นี่อะไร Don't get โปรดอย่าแยกกันเลยค่ะ โทษทีค่ะไม่ได้หนูมาคนเดียวนะคะ ไม่แยกกันแน่นอนอุ๊ย ที่นี่มืดมากเลยอะ เปิดไฟก่อน Backroom ชัดๆทุกคน เหมือน Backroom เลย Backroom ที่เราไปเจอผีอะ เออน่าจะประมาณนั้นอะ นี่เขาให้ทำอะไรอะ นี่มันอะไรวะเนี่ยเฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยนี่มันตัวเองดิเฮ้ย เฮ้ยมันไล่เรามันไล่เราตัวเองมันไล่เราเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ เฮ้ยเดี๋ยวเจอไฟอะไรด้วยอะ เฮ้ย โดนตัวเองค่ะ อะไรวะเนี่ย ตกใจหมดเลยอะ นี่แกคือเหมือนเราเจอตัวเองอะ จะบ้าเหรอก็เรา ก็นี่ไงตัวเราเนี่ยเราเล่นตัวนี้อยู่ มองยังไงมันก็ตัวเราชัดๆอะทุกคน นี่ไงไอ้ซื้อไฟที่เราเจอตอนนั้นอะ อุ้ยได้2อันเลยเหรอ2/4โอเค เหมือนเขาให้เราสับสวิตช์ได้หมด2อัน ต้องหาให้เจอ เนี่ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ย3อุ้ยนี่ไงลิฟต์อ๋อต้องสับสวิตช์ก่อนถึงลิฟต์มันจะเปิดทุกคน หวังว่าจะไม่เจอตัวที่คล้ายๆเราแล้วนะทุกคน สวิตช์อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้นี่ห้องโล่งเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตะกี้ก็เห็นปะ เจอตัวเองอีกแล้วอ่ะ ไม่ได้การแล้ว ต้องออกไปจากที่นี่แล้วอ่ะ ใครวันนี้มันปลอมตัวเป็นตัวเราเนี่ย โอ้ยเมื่อไหร่จะเจอสวิตช์อันต่อไปวะเนี่ย อยากหนีแล้วไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว โอ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ยทางมันเยอะแยะจริงๆ เจอตัวเองอีกแล้วตัวเองอีกแล้วตัวเองอีกแล้วตะกี้มันพุ่งหน้ามาหาเราเลยมันพุ่งหน้ามาหาเราเลย หนีจ้าหนีหนีแล้วจ้าหนีแล้วจ้า เหมือนตัวเราน่าจะมีแค่ตัวเดียวนะทุกคน น่าจะมีแค่ตัวเดียว นั่งอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยว ทุกคนมันไม่ธรรมดาแล้วอะ เหมือนตัวเรามันจะมีเยอะกว่า2ตัว มันเนี่ยอาจจะมีมากกว่า1ก็ได้ เพราะจะแกเราวิ่งหนีตัวเรามาใช่ปะแต่ไอ้ตัวเราอีกตัวนึงมันก็มาฆ่าเราอะ มันมีมากกว่า1ตัวแน่นอนฉันเชื่ออย่างนั้น แต่ก่อนอื่นทางออกอยู่ไหนก่อน อย่าเลี้ยวสวิตช์เลย รีบตะกี้ที่ฉันเจอเขาเอ้ยเนี่ยเจอแล้ว โอเค4อันแล้วต้องหาลิฟต์ก่อนต้องหาลิฟต์ก่อน ลิฟต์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 อยู่ไหนก่อนอย่าต้องเจอตัวเราแล้วอย่ามายุ่งกับฉันเลย ลิฟต์อยู่ไหนอะ ลิฟต์อยู่ไหนลิฟต์จ้ามาหาฉันหน่อยจ้าลิฟต์จ้า ลิฟต์จ้าคุยฉันตรงนี้เจอแล้ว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 โอ้ย โอ้โห เจอแล้วโอ้ย เหนื่อยมากเลยอะเหนื่อยนี้กับตัวเองอะ ฉันอยู่ไหนเนี่ย เหมือนลิฟต์ยังไม่เปิดเลย เฮ้ย ห้องอะไรวะเนี่ยขาวจั๊วเลยเดี๋ยวนี่คืออะไร อะไรอะ โลกลวง คืออะไรอะ โอ๊ยมองไม่เห็นอะมองไม่เห็น อะไรอะแต่มันเขียนว่า U อะไรไม่รู้ U อะไรไม่รู้แล้วก็ C แล้วก็ H เดี๋ยวมันเป็นชื่ออะไรกับคนนี้เลยนี่หว่า นี่คืออะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนั่นลิฟต์นี่หว่า ต้องหาสองอันนั่นไงลิฟต์ ต้องหาอีกขวดหนึ่งแน่แน่แน่นอนเฮ้ยผมปิดไฟอีกแล้ว ได้โปรดเอาขวดมาให้ฉันทีฉันจะหนีออกจากที่นี่ ที่นี่มันน่ากลัวเกินไป โอ้โหเขากดอีกแล้วเหรอ เฮ้ยนี่ไงแล้ว มันทะลุได้ฮ่าฮ่าไม่เสร็จฉันหรอก เฮ้ย เดี๋ยวจะกินมาทางไหนตรงนี้ อ้าวนี่ไง นี่ไม่เปิดเหรอ ได้อีกคนนึงโอ้โห อะไรเนี่ยเอ้ยเจอแล้วอีกคนนึงโอเค เยี่ยม ชิป เฮ้ย ง่ายเกินไปป้าทุกคน อะไรอ่ะ เย้ รอดอีกแล้ว โอ้ย รู้สึกว่ายิ่ง นี่คือ โอ้โหอะไรวะเนี่ย ที่นี่โคตรหนาวเลย ที่นี่ยังหนาวอ่ะ โหที่แล้วที่นี่นะที่ไอ้ที่แล้วอ่ะขาวจั๊วเลยแต่เนี้ยขาวกว่า มีอะไรนะ ให้ฉันออกไปฉันอยู่ที่นี่ออกไปที่ไหนที่นี่ที่ไหนที่นี่ที่ไหนออกไปออกไปที่นี่ ฉันอยู่ที่นี่อะไรวะเนี่ย อะไรก่อนอุ้ย มันมีคนเขียนอะไรวะเนี่ย ฉันอยู่ที่นี่ที่นี่ที่ไหน ให้ฉันออกไปที่นี่ที่ไหนให้ฉันออกไป ฉันยังไม่รู้เลยว่าที่นี่คือที่ไหน อะไรวะเนี่ย ที่นี่ให้เนี่ยมันมีเขียนอย่างนี้ทุกทั่วแมปเลย พูดเลยทั่วแมป แล้วที่นี่เขาจะให้เราทำอะไรวะเนี่ย โอ้ทางยาวแบบนี้รู้สึกน่ากลัวแฮะ ซ้ายซ้ายขวาดีเอาขวาแล้วกัน เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ลึกลับซับซ้อนเวอร์ขอพูดไว้เลย อันนี้ตัน แต่ที่นี่จะดูโล่งมากๆเลยอ่ะจะหลงทางใช่ไหม เออหลงทางแน่ๆเลยเนี่ยฉันเนี่ยหลงทางเนี่ย หาทางไม่เจอทุกคน มันลึกลับซับซ้อนมาก เฮ้ยออกไงวะเนี่ย ชึบ เดี๋ยวนี้มันก็ที่เดิมนี่หว่า โอ้โห ทางอะไรวะเนี่ยลึกลับซับซ้อนมาก นี่คืออะไร โอเคทาง ไม่ใช่ทางซ้ำ อันนี้ตัน โอ๊ยฉันอยากออกไปแล้วเนี่ย ฉันไม่อยากหลงทางที่นี่แล้วอ่ะ ฉันกลัวลิฟต์อยู่ไหนอ่ะ ฉันต้องการขึ้นลิฟต์ไป ตอนนี้มีอะไรให้ฉันเฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ ตัวอะไรอ่ะสิ่งนั้นคืออะไรอ่ะ เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย ตัวดำๆอ่ะโอ้ยมีรูปตาลูกตา ตัวอะไรอ่ะ เย้ สวัสดีจ้ายินดีที่ได้รู้จักนะ ฉันจะไม่อยากรู้จักคนอย่างแกไปดีกว่า โอ้ยแล้วเราจะต้อง โอ้โห อะไรวะเนี่ย นี่ไงลิฟต์ โอ้โห หวังว่าไอตัวนั้นคงจะไม่มานะทุกคน โอ้ย